สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมได้เล่น Minecraft Pocket Edition นะครับกับ map Team Fortress นะครับแล้วก็อยู่กับเพื่อนสามคนนะ
สามตัว
เอ้ยสองคนนะกับนายไอ้นายฮะแล้วก็คุณอู๋นะ <laughs> ไปแล้วทดสอบทีมเทนะครับนี่ผมก็เดี๋ยวไว้จะปล่อย map ให้เล่นนะก็มาอ่านกันได้ขี้เกียจอ่านนะอยู่ฝั่งไหนอะไอ้นายอยู่ฝั่งไหน
ฟัง
เงิน
ไปเลยอะไอ้อู๋อะไปอยู่กับไอ้นายไป
แดงครับแดงครับ
ไปอยู่กับไอ้นาย
ผมขอแดงครับผมขอแดง
เอ้ยตามมาอยู่กับเรา
ไป ได้ครับลุงไม่อู๋อะ
ไนเปอร์
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
ไนเปอร์
ผมจะเอาดาบครับผมจะเอาเกาะกันครับ
เอาเลยไอ้นายหยิบไปเลยเดี๋ยวเป็นเป็น spy เว้ย
เฮ้ยลืมลืมกดผิดกดผิด
เอาทีละเอาทีเดียวน้อยๆนะไอ้นาย
เอาเหรอ เกือบหยิบไปหมดแล้ว
เฮ้ย หยิบทีละน้อยก็พอ
ทำไมมีแค่นี้อ่ะไม่มีไม่มีธนูเหรอ
เอาธนูอะไร
ดูเหมือนว่าผมเจอของดีแล้วนะฮะ
เอาเอา เอาเอาเอาไหนธนู
เออเอาธนูไป
มีลูกธนูไหม
เอาไม่ไม่เอาปืนมาใช้อ่ะ
ไม่เห็นปืน
เอาเหรอเอาธนูไปก็ได้ไปเป็น sniper ใช่ไหม
เออไหนธนู
เอาไป
เขาจะมีข้าวดีมาประกาศทุกคน
อะไรครับอ้าม
ไม่ต้องเรียนครูตั๊ก ไม่ต้องเรียนครูตั๊กครูตั๊กไม่สบายเขาอัดกันอยู่เห็นไหมเนี่ย
แล้วเรียนกับใครอ่ะ เออเงียบๆเอาเอาลูกธนูไปโอ้เป็นไรโอ้เล่นเองมาเดี๋ยวใส่หมวกก่อน
โอ้ใครตอบจริงๆ ใส่รองเท้าด้วย
มา
แต่คุณตังครับ
ไป
คุณตังคุณคุณอยู่ไหนครับคุณแก้วคุณตัง
ขึ้นเลยครับขึ้นบันไดเลยครับคุณเสร็จแล้วเฮ้ยไออู่เป็น engineer เหรอ
ตังไม่สบายไม่ต้องเรียนคุณตัง
อู่เป็น engineer มีหมา
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
จริงๆว่าจะสร้าง dispenser นะอ๋อแล้วก็ map นี้ผมเป็นคนสร้างเองไอ้นายแล้วขึ้นนะ
เออ
โหลครับ
อู่ไม่ว่างแป๊บหนึ่งนะเอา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 คนแกะไป
ขนแกะมาทำนี่
คนละเก้าอัน คนละเก้าอัน
สี่ห้าหกแปดเก้า
ขอโทษด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมมีคนโทรมานะฮะหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเราเริ่มก่อนเราได้เปรียบขุดเลยขุดแกะสีขาว
เอ้ยอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่ง
เออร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 อ เฮ้ยขึ้นไปประจำที่เลยสปะไอ้ sniper
ตรงไหน
แล้ว
เฮ้ยเอ็งใส่ใส่น้อยๆขอขอห้ามใส่ผสมกัน
แล้ว แล้วสรุปคุณท่าคุณท่ายัง
เดี๋ยวมันโกง
เฮ้ยโกงเฮ้ยกูล็อก
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ
ไอ้นี่ก็ล็อกอย่างเดียวเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาประจำบน sniper นี่นี่
ของผมหลุดนะครับขอใหม่นะครับ
เดินมาข้างหลังดีมันมีนี่อยู่
คุณอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้
หมาผมนะฮะ
ตรงนี้ไม่มีบันไดอยู่อะ รีวิว map อะ
ใครจะเอา
ผมขออะไร
map นี้ก็ต้องเล่นเออสองคนขึ้นไปนะถึงจะเล่นได้อะนี่ผมเล่น
เข้าใจนะครับ
ส่วนผมนี่ก็เจอหมาอยู่ข้างนอกนะหมา
กันสามคน
เล่นมาแปด
ใครไม่รู้นะฮะ
เฮ้ยไอโอมาเร็วรีบขึ้นมา
คน
ของหายนะตอนนี้
ไหนไว้อู่
ไงอูเฮ้ยอูอย่าโดของดิไหม
โดของครับผมผมยังไม่ต้องโด
พอแล้วขึ้นมาเร็วเราจะได้แข่งกันแล้ว
นะฮะแป๊บนึงนะฮะ
ยิงมันไอ้นายยิงมัน
ยิงอยู่ เฮ้ยไม่โดนหรอก
แรงละ นี่ยิง
แล้วคุณเสียงดังมากนะฮะ
ยิง
โคตรเกรียน
ยิง
ไม่โดนวะ
หนุกมากเลยนะฮะ
รีบขึ้นมาเร็วเราจะได้นี่แข่งกันเร็ว
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอาน้ำราดไปให้มันไม่ไม่ให้มันขึ้น
เฮ้ยอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น ใครสั่งให้เล่นเนี่ยไอ้นาย
ร้อยนะฮะ
หมามันมาแล้ว
เอาเหรอ
นี่นะเรียบร้อยครับ
จะตายแล้ว เอาไม่ได้ขี้มาด้วยอ้าตาย เอาน้ำออก
อุ้ยตาย
เรียบร้อยนะผมได้เคลียร์แล้วนะฮะ
เฮ้ยไอ้อู่ก็เอาขนแกะจากกล้องอะไปไปไปทุบสีขาวเสร็จแล้วพวกเราไปไหม
ของผมหายหมดเลย sniper ก็หาย
ก็เอาไม่ดิ
อยู่ไหนล่ะ
เอาไม่ได้ขี้ก่อน นี่
มัน
เรียบร้อยนะฮะเราผมขอเพิ่มเพิ่มกำลังคนนิดนึงนะฮะ
เอ้ยทำไมรีบขุดขุดสีขาวดิขุดข้นแกะสีขาวแล้วก็ขนแกะสีแดงไปวางแทน
ได
ได้ครับได้ครับได้ครับแต่ผมขอเพิ่มกำลังคุณสุนัขก่อนนะฮะ
นู่นอยู่สีแดง คุณสุนัขมึงดูเรียกดิ
ผมก็มีเหมือนกันนะ
คุณสุนัข
เฮ้ยไอ้นี่เกียร์เลยแม่เอา engineer มาเล่นมันต้องเลือกสายเดียว
ผมเป็น engineer แล้ว
เฮ้ยไปเถอะไปขึ้น
ไหนขึ้นตรงไหนครับอ๋อผมเห็นแล้วครับผม
เล่นเล่นเป็น spy อย่างเดียว
ฮะ
เห็นขึ้นแล้วนะ
ใครยิงวะใครยิงวะ
ยิงไงแก
ยืนขึ้นนี่รอให้ตาลีขึ้นไปมาเร็ว
ไปเร็วเดี๋ยวน้ำหมามันก็
ผมเห็นไฟเลย
warp ตามมาเฮ้ยเจอไอ้อู่แล้วเรารีบเอาขนแกะของเราไปใส่เราจะได้ชนะ
มามาเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้อู่เลย
เรียบร้อย
เฮ้ยยิงมันยิงมัน
เนี่ยว่าไม่มีธนู
sniper ยิงเฮ้ย
ไม่มีธนู
อังก็จะเซงให้แป๊บนึง
เรียบร้อยนะฮะ ผมได้จัดการเคลียร์กันแล้วฮะ
ไอ้อู่ก็รีบเอาขนแกะไปใส่ใครใส่แล้วก็พิมพ์ว่าทีมของตัวเองแล้วก็เขียนพิมพ์ว่า
เขียนเลสใช่ไหมฮะ
เอามาลูกมาเยอะๆเลย
พิมพ์ว่า win
ยิงไม่โดนสักที
แป๊บหนึ่งนะฮะแต่ผมขอต้องเอากระไดก่อนกระไดเนื่องจากมีกระไดไม่พอ
เฮ้ยให้ไปเล่นบ้างไอ้ไปไอ้ไปไอ้ไป
หมาเดี๋ยวเจอ ไม่ต้องให้ไอ้ไปมันเล่นไม่ต้องเราเล่นกันแค่สามคนก็พอแล้วหมา
เฮ้ยใช้ดาบฟาดเลย
หมาหมามันล่วงไปแล้วเฮ้ยเอ้ยจัดการมันอ้าล่วง
เจ็บใจเย็นเดี๋ยว
กูเนี่ยทำเล่นใหม่
อุ้ยบ้าเฮ้ยโคตรเกลียดอ้าตายว้า
เฮ้ยเร็วเร็วรีบเข้าหามัน
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
เราเอาเราเอาบล็อกของเราไปวางอุ้ยหมากัดหมากัด
บอกกันหรือกูตี
อุ้ยหมากัดหมาไข่เนี่ย
มาชนะแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วรีบเอาเอาบล็อก
กินเค้กกินเค้กกินเค้ก
บล็อกของเราไปวางแทนแทนสีขาวรีบทุบ
กินเค้กดิกินเหรอ
เอา ไปกินไว้ เร็วเวลามันมีน้อยเดี๋ยวเวลาเรามีจำกัดเดี๋ยวเราถ่ายไม่จบเฮ้ยล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวดีว่าเนี่ยมีไฟอินโซไววอลเฮ้ยแต่เดี๋ยวมันจะโกงก็คือห้ามโกงห้ามเสกของห้ามทำอะไรทุกอย่างครับกดนะ เฮ้ยแล้วเราก็เอาบล็อกของเราวางไอ้นายเร็วเราจะได้ชนะแล้ว
ฆ่าอู่อยู่กันมันจะฆ่าอู่อยู่
เออลุมค่าเดี๋ยวไอ้นี่เอง
ไม่โดนวะยังไงก็ไม่โดน
เฮ้ยมันมีหมาได้ไงในสปาวูเล่นเป็น spy เอ้ยเออถูกละ
เอ๊ะทำไมยิงไม่โดนวะ
ไอ้อู่บักก็เฮ้ยอู่กำลังปีนขึ้นบันไดเว้ย
มาเลยก็ได้ เฮ้ยจะตายเว้ย
จัดการเองไอ้อู่ มาเอ้ยยอดนี่อุ้ยอุ้ยมีขวานแล้วมีขวานแล้วนี่นี่ตายเลยโอ้ทีเดียวตายแย่แจ๋ว
กินเค้กกินเค้กต้องฟังไอ้อู่เลย
จิ้มจิ้มหลังทีนึงก็ตายแล้ว spy อ่ะ
มึงจะทำไมทำไม
ไออู่งงอะ
เฮ้ยมีของกินป่ะ
อู่ขึ้นมายังวะ ไม่มีอะ
กะยิงมัน
ขอเกียนหน่อยอะ
ไม่เมื่อกี้มันยิงไม่โดนสักครั้งเลยวะ
พอดีเป็นคนสร้างเองนะก็เลยเขียนได้หน่อยนิดหน่อยอะ
อาทิตย์ที่แล้วกูจะมาด้วยแต่นั้นแม่กูไปนั่นไงไปกินมา
เพื่อความสนุกนะแต่จริงๆถ้าเกิดคนโหลดแมว
ไอ้อู่มันอยู่ฝั่งเรา
ไปกับป้ากู อ้าวทำไมล่ะ
ไออู่มันอยู่ทีมแดงไหมเหรอเฮ้ย
เออมันเป็นเกียร์ฝั่งเราไง
จัดการมันดิ
แน่นอนก็ผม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 
รออยู่รอ
ยิงมันยิงมัน
นี่มัน
ยิงอะไร
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
เฮ้ย เฮ้ยเร็วๆรีบมาช่วยทุกคนแกะกัน
เรื่องไม่รีเจนรีเจนให้ขอปืนมันสักกระบอก
ไม่มีเว้ย
ส่วนส่วนผมนี่ต้อง
ลงลงมาหยิบข้างล่างดิ
ผมผมนี่นั่งลงเลยนะฮะ
หืมไอเวน
ด่ากันอีกอะว่ามันไม่ดีอะ
หนาวหนาว
อย่าไปฟังที่มันพูดนะ เงียบอะ เสียงกระดูดังวะ เฮ้ยเราจะชนะแล้ว เฮ้ยเหลืออันเดียวเราก็แคบแคบได้แล้วเราก็ชนะ
ทำไมยิงไอ้อู่ไม่โดนสักครั้งเลยวะ
คงอัพนานแน่เลยนะเนี่ยคลิปนี้ อ้าวครูเขาไม่เรียนเหรอ
บอกว่าไม่เรียน มีคนยิงหมากับผมนะฮะ
โทรศัพท์ไอ้บอลโคตรโง่เลย
เราชนะแล้วเดี๋ยว นี่ดู
เอา
เดี๋ยว
บุกครับบุกบุก บุกข้าศึกนะฮะ
บู winner
อะไรครับเนี่ย What
เฮ้ยชนะแล้วอู่ไม่ต้องบุกแล้ว Blue winner จีจี
เย้
นั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับว่ายังไงวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ไอ้ตัง Channel ฝากไว้ก่อนตัวัมึงไอ้ตูนมึง
บ เฮ้ยเดี๋ยวได้เจอกันแน่สวัสดีครับ